ม เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะไปที่อื่น พอแล้วนะ
ใครเอาไหม
ใครเอาไหม
ไอติมเข้าไปได้เลยนะสองถ้วยสุดท้ายนะสองถ้วยสุดท้ายนะ
ลิงน้ำบอก
ใครเอา
เอาผมเอา
ไอติมไอติมใครได้กินถ้วยนี้เองนะจ๊ะ
ผมบอกให้
ถ้วยสุดท้าย
ไม่มีโอกาสได้อย่างนี้
ถ้วยสุดท้ายแล้วจ้ะ
อาจารย์หนูกินถ้วยหนึ่งเอาลูกเดียว
มามาพอไหม
เอาลูกเดียวพอค่ะ
เอาลูกเดียวพอ
ที่จะได้
ถ้วยหนึ่ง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 แอดมินขออีกสองถ้วย
เอาเต็มไหม
ไม่ได้เหนื่อยให้ใครนี่เหนื่อยให้แอดมินเนี่ยแหละ เปรี้ยวไป
เอาพอแล้วนะ
ท้ายจ้ะ อ๋อ หมดแล้ว จ้าอาจารย์คนนี้เขาน้องคุณจับปีเขาอยากได้
ขอถ้วยอีก
อยากกินไอติมอาจารย์เบียร์
โอเคสุดท้าย
มาเลยมาเลย
คุณจำปีรับเลยจ้า
อีกถ้วยหนึ่งอ่ะ
อาจารย์มีคน มีที่ถามมาเลขอะไรเด็ด
โอ้ยกูรู้กูก็รวยไปแล้วสิ ชอบถามเลขเด็ดเลยนะ
รวยไปแล้วจ้า
เออ
แอดมินรวยไปแล้วจ้าหมดแล้วครับอาจารย์
ไม่บอกว่ารวยแล้วแค่พอกิน
เออ ใครเอาใหม่ไหม
ไหนไหนมาแล้วไม่เคยเจอหน้าขออโหสิกรรมตรงนี้เลยเพราะบางทีเคยล่วงเกินไปนิด
ไม่เป็นไรเลย ไม่เกินไรเลยอนุโมทนา
แต่ด้วยใจบริสุทธิ์ผมไม่ได้
แล้วสรุปตอนนี้อาจารย์ตื่นยัง
เรานี่ตื่นนั่นน่ะสิกูตื่นหรือยังวะเนี่ยยังงงอยู่ตัวเองอยู่นะว่าตื่นหรือยังวะ
เราตื่น
เนี่ยตื่นไม่ตื่นไม่รู้โดนหลอกใช้ไปแล้ว
ขอยังเนี่ยใช้โอ้โห
โอ้ใช้คุ้มเลยอ่ะ
เออเอาให้คุ้ม ยังอยู่เอาให้คุ้ม
ตัวจริงท่านน่ารักกว่าในโซเชียลนะผมบอกให้นะใครได้สัมผัสจะรู้นะ
ขึ้นบนขึ้นบนรถสูงขึ้นบน
พอแล้วนะพอแล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะ
พอแล้วนะพอแล้วนะไม่ควร
อนุโมทนา
อาจารย์แล้วนะอาจารย์
ขอบคุณมากอาจารย์อนุโมทนาอาจารย์อนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาทุกคนจ้าสาธุสาธุ
ไอติมกะทิให้ราดน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะ ตรงยาวเลยจ้ะ พี่หลบนะระวังรถนะจ๊ะรถ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
หัวให้น้องหน่อยน้องเป็นเด็กพิเศษ
โอ้สาธุไม่ต้องรู้หัวอะไร สาธุสาธุอนุโมทนาจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ของเราได้หรือยังเนาะต้องออกทางนี้หรือเปล่าทางนี้มันเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่
ทางนี้ก็ได้ครับได้เหมือนกัน รถจอดแต่ว่ารอมาได้ก่อนนี่ครับอาจารย์ ครับ
เอาอะไรเปล่า ร่วมกตัญญูมันอันเดียวกันกับอันนู้นอ๋อทำอยู่สองบูธขอบคุณมากเลย
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ได้
ถ่ายเลย
ให้เขาถ่ายให้ก็ได้ไหม
ถ่ายให้ผมหน่อยครับ
ไม่เข้าอยากจะนั่นอีกดุเลย
ผมครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยแต่ขอบคุณมากๆเลย
น้ำอะไรบอก
ได้มีอะไรออกขอบคุณมากเลย
อารมณ์ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลย
แล้วนี่อาจารย์
เอาเลยเอาเลยขอบคุณมากเลยแจกเนี่ยใครจะเอาเอาเลยเขาเอามาแจกเนี่ยใครจะกินอะไรเย็นๆหยิบเอาเลย อนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาด้วยจ้า
ยังข้าวยัง
จ้า มา
A photo. I have to take a photo. Thank you, thank you. Welcome. No problem. Okay. Smile, smiling, smile. 1 2 3, 1 2 3, smile. Just moment, please. One time. Moment, please.
ด่วนครับด่วนรถมา
One time, one time. One time, one time. Okay, okay. One time. 1 2 3, okay. 1 2 3, okay. Smiling.
สาธุจ้า
ขอบคุณครับ Thank you, sir.
สวัสดีจ้า
รถมา รถมา รถมาครับ รถมาครับ รถมาก่อน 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 หลบรถมาหลบรถก่อนครับ รถนะครับ รถนะครับ รถมารถมาหลบรถก่อนครับหลบรถก่อนครับรถก่อนครับโอเคเนาะมองกล้องเลยครับพี่หมีออกหน่อยครับรถกล้องนะครับเตรียมกล้องไว้ครับเตรียมกล้องไว้ครับ
สาธุจ้าสาธุสาธุ
ไปเลยไปเลยถ่ายเลยพี่ถ่ายเลยพี่โกถ่ายเลย
วัดมองกล้องพี่อ่อนหน่อย
3 2โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุ
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
หมาดูตื่นตัวตลอดเวลา จ้ามา
อันนี้ K10 อาจารย์ K10 K10
ถ่ายอีกรอบ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยกันจะได้รอบเดียว
ได้ครับ
สาธุจ้าอนุโมทนานะอนุโมทนาทุกคนจ้าทีนี้อ้วนมากดูตื่นตัวตลอดเวลา
เนี่ยหน้าเอาไปค้นเลย
ขอเดินหน่อยนะจ๊ะขอเดินหน่อยนะจ๊ะขอไปก่อนนะจ๊ะขอไปก่อนนะขอไปก่อน
ขอบคุณครับ
ตรงนี้เห็นกว้างกว่าอ๋อข้างหลังมันมีอีกตึกหนึ่งเนาะ
เนี่ยถ้าเข้าไปตรงนั้นจะเห็นเลยอาจารย์แต่ว่าเขาให้นักข่าวต่างประเทศ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามา
ครับขอถ่ายครับยิงไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้มาครับ ยิงคนละ
มาข้างนี้คนหนึ่งเพิ่ม
ไป โอ้โหอะไรอีกอะไรอีก 1 2 3ครับ
สาธุจ้าสาธุ
เยี่ยมครับ
มาช่วยงานอะไรเนี่ย
ไฟฟ้าครับ
โอ้
นครหลวงครับ
อนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาทุกคนนะ
อาจารย์เอาให้
ยัง ทำไมบูธคุณบุ๋มปนัดดาไปอยู่ลึกจัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้
เอาถ่ายเลย
ถ่ายให้
ไม่เป็นไร เขาถ่ายแล้ว เขาถ่ายแล้ว เขาถ่ายแล้ว
สาธุ อนุโมทนาด้วยนะ อนุโมทนาด้วย
เอากระโถนเคาะหัวเลย หลบทางหน่อย หลบทางหน่อยครับ
หลบทางหน่อยจ้า หลบทางหน่อยจ้า
หลบทางนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ รถครับ รถหลังครับ รถมา รถมา
รถตกมะม่วง
อาจารย์เอาน้ำไหมครับ
ไอ้นี่มากแล้วปวดฉี่
รอปากมากเลยอาจารย์
สาธุ อนุโมทนาทุกคนด้วยนะ อนุโมทนาทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เลย อนุโมทนาจ้ะ อนุโมทนาทุกคนด้วยนะ อนุโมทนาจ้ะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาทุกคนนะ ขอบคุณมากๆ เลย อนุโมทนาทุกคนจ้ะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาทุกคนจ้ะ อนุโมทนาจ้ะ สาธุ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เหนื่อยเหรอ เหนื่อยมากไหม
อาจารย์ให้กำลังใจค่ะ
โอ้ ได้นอนกันบ้างหรือยังเนี่ย ได้นอนกันหรือยัง
มีกล้องไหม ถ่ายรูปมาแล้ว
ยังมีกำลังใจไหม เดี๋ยวให้สองตัวมีกำลังใจขึ้นไหม โอ้โห รีบเลยนะ
ว่าเลยค่ะ ว่าเลยค่ะ ว่าเลยค่ะ
อนุโมทนาทุกคนด้วยนะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาทุกคนด้วย สาธุ
นี่ก็เคหน่อย
น่าจะเอาจากตรงนู้นมาตรงนี้หรือเปล่าเนาะ มันน่าจะเป็นทีมเดียวกัน
น่าจะเป็นคนละทีมกันอาจารย์
เอ้าเหรอ อ๋อ มีหลายทีมเนี่ย
ก็เหมือนอาสาสมัครป่อเต็กตึ๊งกับกู้ภัย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เหมือนแยกกันคนละทีม
Takiego trzęsienia ziemi nie było od kilkudziesięciu lat, dlatego tutaj jest.
จ้าสาธุอนุโมทนาอนุโมทนา
น้ำพริกขโมยไปแล้ว
สาธุเดินทางปลอดภัยนะอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้าเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย อนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า อ๋อเขาไม่ได้เปิดตลอดนะคุณหมุมเปิด24เนี่ยเขาไม่ได้เปิดตลอด
ครับอาจารย์
ตอนแรกเขาจะว่าเปิดตลอดอ๋อแต่โรงครัวนี้เปิดตลอดอ๋อแต่เขาก็ล้างความแล้ว อ๋อไม่น่าเขาบอกว่าแถวนี้มันปิดหมด
กลางคืนก็ถึงกินมาม่าไง
ผมว่าแถวนี้จะเป็นหมดเลยเลยมาม่าก็เลยว่าตรงเนี้ยซุปมาม่าเป็นซุปที่เขาอยากทานมากแต่มันน้อยลงก็เลย แล้วก็อย่างนึงข้าวพี่เขาบอกข้าวปุ๊บเหลือแล้วมันเน่าเขากินไม่ได้ผมเลยถามเขาบอกพี่ก็เลยพอดีอาจารย์เอ่ยมาก็เลยคุยก็เลยจะมาสั่งให้เดี๋ยวก็อยู่ทุ่มเนี่ยฮะก็ชื่อโรงทานแม่นาคพระโขนงเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอาจารย์โรงทานนี้เป็นโรงทานเดียวที่กลางคืนเนี่ยจะอยู่24 ชั่วโมงนอกนั้นคือกลับหมดแล้ว แล้วได้กินก็มันจะบุกความเสร็จก็บุก เพราะส่วนใหญ่เขากลับได้5-6 โมงเขากลับ
อาหารที่เขามาบริจาคเขาไม่มีคนจัดสรรว่าถ้าเกิด
กลับแล้วใช่ปะ
มันมาแล้วจะไป
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ทานได้มื้อเดียว
ทานได้มื้อเดียว
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปด้วยกันจ้า
ท่านอยู่ตรงกลางเลยครับ
เข้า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 ใครจะเข้าเข้าเร็วๆเข้า
อนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาอนุโมทนานะขอบคุณมากๆเลยอันนี้เปิด24ไหมเนาะ
24ครับ
อ๋อสาธุสาธุ อ๋อ FC ตัวยงเลยใช่ไหม
ไปมานะครับ
ยันรับน้ำทีมงานรับน้ำเลยนะ นี่ไหน
เอาน้ำไหมเอาน้ำเอาน้ำหน่อยรับน้ำ มา น้ำเย็นน้ำเย็น
มีหลายยี่ห้อครับชอบยี่ห้อไหน
เอายี่ห้อไหนก็ได้ สาธุสาธุ ขอบคุณมากๆเลยจ้าอนุโมทนาเอาไหม
หลายๆขวดเลย
สาธุขอบคุณมากๆเลยสาธุสาธุ
ทีมงาน
ส่งต่อส่งต่อ
อนุโมทนาจ้า ขอบคุณมากจ้า
อีกไหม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 
สาธุ
เรื่อยๆได้
เต็มมือไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครบยัง ครบแล้วขอบคุณมากๆจ้าอนุโมทนานะขอบคุณทุกคนจ้าสาธุสาธุ
เชิญหน้าเต็นท์หน่อยถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ข้างนอกออกมาได้นะครับข้างนอกออกมาถ่ายรูปอาจารย์ได้นะครับ
จะยืนข้างในหรือยืนข้างนอกอ่ะ
ยืนข้างนอกได้เลยครับ
อ่า
อย่างนี้ก็ได้ครับ
ฝั่งนี้ป่ะ กินน้ำก่อน
ตรงนี้นะจ๊ะ
ได้ครับขออนุญาตตรงนี้นะครับ
ได้จ้ะ สาธุอนุโมทนาทุกคนมากๆนะอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุ โทรศัพท์นี่ลืมโทรศัพท์แล้ว ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมาก สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ใจค่ะ
จ้า
ระวังหกโดนเสื้ออาจารย์ระวังหกโดนเสื้อครับ
ถ่ายรูปครัวอาจารย์หน่อย ค่ะโอเค
โอ้ใส่ฟิลเตอร์ซะ
ถ่ายด้วย
ไหนอ่ะ
นิ่ม
เดี๋ยวเราออกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยถ่าย
นี่ก่อนครับแป๊บนึงแป๊บนึงขอนี่ก่อน
สาธุจ้าสาธุ
โทรศัพท์ให้เขาโทรศัพท์ให้เขาครับ
สาธุ จ้าสาธุจ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุ
ขออนุญาตพระเย็นครับ
ขอบคุณมากจ้าสาธุอนุโมทนานะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีจ้าอ๋อมาด้วยเหรอ
มาผมเอายาสีฟันกับเนี่ยผมไปซื้อมาแล้วก็มาส่งแล้ว
ที่ขับมอเตอร์ไซค์นี่อาจารย์
มีมอเตอร์ไซค์
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อเขาแยกไปแล้วก็ใส่ถุงไปแล้วครับผม
อ๋อไปแล้ว
พี่ผู้หญิงเสื้อแดงอะไรพี่เปิ้ลอะไรเนี่ย ก็ช่วยจัดการกันอยู่จัดใส่
อ๋อยังจัดอยู่ยังไม่ได้เอาไป
จัดเสร็จแล้วครับแล้วเขาขนไปไหนเรามีต้องถามเขาอีกที
อาจารย์ถ้าขึ้นอยากขึ้นไปดู เขาจะอยู่ข้างบนนะอาจารย์ ขึ้นสะพาน
อาจารย์น้องขออนุญาตถ่ายรูป
อาจารย์เบียร์คนดึกสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์มาให้กำลังใจนะครับผมกับผู้ประสบภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
จ้าสาธุ
อยากให้อาจารย์ช่วย เป็นบอกพูดกำลังใจให้กับคนที่รับฟังไลฟ์สดตอนนี้หน่อยครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยคนที่มาร่วมกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้เนาะก็ขอให้ช่วยอย่างมีสติแล้วก็ทุกคนก็ฝากส่งกำลังใจมาให้กับผู้ที่มาเป็นอาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันใครมาไม่ได้ก็บริจาคไปในหน่วยงานไหนได้ก็เข้าไปหรือว่าจะเอาของมาบริจาคก็ได้เนาะก็อนุโมทนากับทุกคนเนาะที่ร่วมแรงร่วมใจกันอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้าสาธุสาธุอนุโมทนา
ก็โมทนาบุญกับอาจารย์เบียร์แล้วก็ลูกศิษย์ด้วยนะครับที่เห็นว่าวันนี้เอามาหลายอย่าง
ใช่สาธุอนุโมทนาด้วยจ้า
อนุโมทนาบุญกับอาจารย์กับลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับ
อนุโมทนาจ้าสาธุ มาม่าเรามาแล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้ของเขาครับ
อ๋อ
เชิญครับพี่เชิญครับเชิญ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายำยำมา
อาจารย์เบียร์กินมาม่าใช่ไหมล่ะ
ยำยำ
เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานต่อ
จ้าอนุโมทนาขอบคุณมากนะสาธุสาธุ ไหนล่ะกล้อง
ท่านฉันมืดอย่างเดียว
จ้าสาธุอนุโมทนานะสาธุจ้าอนุโมทนา อันนี้อยู่24 ชั่วโมงเลยไหม
จ้า24 ชั่วโมงค่ะ
อาจารย์เบียร์ครับผมขออนุญาตอาจารย์เบียร์
เรียบร้อยแล้วนะ
อยากได้คำถามเดียวอ่ะถ้าไม่โดนด่าแล้วมันไม่สบายอาจารย์ ทำไมสุดถล่ม
โอ้
แม่นาคพระโขนง
น่าจะรู้กันอยู่นะ
เดี๋ยวนี้แม่นาคพระโขนงอาจารย์
กำลังรอมาม่ากำลังไปสั่งกำลังมาครับต้องรอเนี่ยที่เรากำลังจะถ่ายรูปตรงนี้ที่สุดท้ายที่จะถ่าย
อาจารย์รับน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรจะขอบคุณมากเลยเรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้ขอบคุณมากมากเลยของอินทนินเหรอ
ใช่ครับ
ไหน
ขอ
ได้
เชิญที่
น้ำอะไรล่ะเขาสั่งน้ำอะไรกัน
อาจารย์รับน้ำอะไรดี
น้ำอะไรที่ไม่รู้อ่ะ
โกโก้
เขามีแต่กาแฟเหรอ
โกโก้มีไหมครับ
โกโก้โกโก้ใส่แต่น้ำตาลครับโกโก้ใส่แต่น้ำตาลไม่ใส่นมเลยเพราะว่าอาจารย์ทานนมไม่ได้ครับเอาโกโก้ใส่แต่น้ำตาลเย็นเย็น ใส่หลังได้ครับ
ขอบคุณนะอาจารย์ ที่นึงจะมาให้การช่วยเหลือกันครับ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้กัน
สาธุอนุโมทนาดีละดีละอนุโมทนา
น้ำส้มไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินน้ำแดงไปเมื่อกี้
แล้วพวกทีมรับอะไรไหม
ฮะ
พวกแล้วทีมงานรับน้ำอะไรไหม
ระวังรถ
เขาน่าจะกินกันแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นไปซื้อกันหลายแก้วไปหามาจากไหนกัน
เจอได้เลยครับ ได้ครับ มา
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
โอ้อาจารย์มุมนี้สวยนะครับ1 2 3ครับ
รถตู้มา รถตู้มา
หลบรถเลยครับหลบรถเลยครับ ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย ระวังครับระวังรถครับระวังรถ
ส้มรถส้มรถ
ขออนุญาตครับผม FC ขอบคุณครับ
เอาไม่เอา power bank มา
นี่อ่ะพี่
เนี่ย power bank
อาจารย์เบียร์น้ำปานะหน่อยไหมครับ
นี่ไงเขาเตรียมให้แล้วขอบคุณมากๆเลย
อย่างมาม่าปั่นนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เหรอมันก็เหลวนะ
อันนี้มันอาหาร
อ๋อเหรอ
มันไม่เกี่ยวกับเหลวไม่เหลวมันเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่า เดี๋ยวจะหลับขอบคุณมากเลยจ้าขอบคุณมากอาถ่ายรูปหน่อย สาธุอนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากจ้าสาธุ
ครับขออนุญาตทีมงานนิดนึงครับ
จ้า
หนูโอเค หนึ่งสอง
แจกบริจาคของแล้วเราก็ติดไปด้วยเลย
สาธุ
อาจารย์
โอเคครับ
สาธุอนุโมทนาจ้า
มีคนขอคำถามเดียวแต่ผมไม่ถาม
ได้แล้วจ้าขอบคุณมากเลย ได้ เอาไม่ถ่ายกับอาจารย์เหรอ มาถ่ายกับอาจารย์ให้เขาถ่ายให้ไง
ขออนุญาตนะครับ
หนึ่งสองสาม โอเค
สาธุ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
จ้ามาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สาธุจ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
มาม่าเรา
ยังไม่มา
กำลังมาแล้ว
เอาแล้วมากำลังมาแล้วเหรอโอเค
มาแล้วนี่เห็นประวิตรมาแล้วอ่ะหรือว่าประวิตรกำลังไป เห็นประวิตรยืน
ได้จ้า
มาม่าจะให้ไปซื้อมาม่ามา
ไม่
มาไว้ที่พระโขนงเนี่ยเหรอ เขาอยู่แถวๆนี้ก็ได้
หลบรถหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับอาจารย์
รถมา
ครับ นี่เราตรงนี้ครับ KFC เขาไปซื้อมาแล้ว
ใครเป็นคนรับไปยาสีฟันอ่ะเขาเอาเข้าไปแล้วจริงๆใช่ไหม
ๆไม่รู้
แล้วเจ้าหน้าที่จะสาธุ
ระวังรถระวังรถ
โทษนะครับ
ขอบคุณมากจ้าสาธุอนุโมทนา
ที่ดีมากไม่เหนื่อยแล้วครับขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่เพราะเห็นบูธเมื่อกี้เนี่ยเขาปิดไปแล้วไง เราก็เลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนทำไมเอาไปจัดการเองโดยที่ไม่บอกอาจารย์ก่อน
ก็นั่นน่ะสิครับ
ต้องนั่งรอแถวนี้นะอาจารย์เพราะว่านี่
ไม่ใช่ว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าจัดแจงจัดการแล้วหรือยัง
เทนาย อันนี้ลูก
เอกเอก
มีปิ่นโตด้วย
มาเขาทุกเย็น นี่อยู่ในนี้ คู่ละสอง เดี๋ยวพออีกสักประมาณช่วงเวลาหนึ่งก็จะถึงคิวเขาสลับแล้วก็ชุดนั้นออกมา
แต่เขาบอกว่าให้อยู่ไม่เกิน15 นาที
ใช่ใช่
อาจารย์คะพอดีเมื่อกี้เปิ้ลติดต่อมาม่าค่ะ ที่พระอาจารย์บอกว่าจะ จัดการให้อะค่ะ แล้วบิลนี่เป็นชื่ออะไรคะ
อ๋อ
เชื่อจะ
บริษัท
บริษัทคนธรรม
เป็นภาษาสีใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่
ภาษีค่ะใช่ค่ะ
มีที่นั่งอาจารย์มีที่นั่ง
ไม่เป็นไร
ได้ได้เดี๋ยวส่งไปให้
เขาจริงๆเขาไปเอามาม่าเขาจะรอ
อยู่ใกล้อาจารย์ยังไงก็ไม่บาป
สาธุสาธุ
อ๋อตรงนี้มาตัวนี้มาฮะขอ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
น้องเดินผ่านเฉยๆโอ้ใช่ตัวเดิมไหม
สาธุสาธุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวชื่ออะไรนะ
สาธุ
น่ารักอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณใจ
สาธุ
จานจุงไหมจานจุงคนเดียว
โอ้ยหัวใหญ่มากเลย
ให้เขาทำงานเถอะสงสารน้องมัน
ยูทูบ